สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋ BT ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่เก๋แล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี่เก๋ก็จะมาตอบคำถามน้องๆนะคะสำหรับ น้องๆที่ถามเข้ามานะคะว่าเข้าบรมนะคะ มันเข้ายากไหมนะคะ ซึ่ง บรมในที่นี้นะคะ ก็คือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะคะ อ่าเป็นของสังกัดพระบรมราชชนกนะคะ ส่วนคนที่ถามว่ามัน เข้าง่ายไหม หรือว่าเข้ายากกว่าเมื่อก่อนนะคะสำหรับพี่นะคะ พี่คิดว่า ตอนนี้นะคะ บรมอ่ะเข้าง่ายกว่าสมัยพี่เยอะมากนะคะ เมื่อ สมัยพี่อยู่ม หก ก็เมื่อสี่ สี่ปีก่อนนะคะ สี่ปีห้าปีก่อนนะคะ ซึ่งสมัยพี่เนี่ยคือแบบ ต้องมี แกดแพดตั้งแต่รอบแรกนะคะ ทุกคนเกรด แกดแพด ตั้งแต่รอบแรกคือ แกดแพดต้องผ่าน เกณฑ์ด้วยถึงจะสมัครได้นะคะ ซึ่งแบบ มันเป็นการแบบว่า เขาเรียกอะไรอะก็ตัดตัดคนตัดคู่แข่งได้เยอะเนาะก็ไม่อยากเรียกเพื่อนว่าคู่แข่งแต่แบบว่าก็ตัดคนที่สมัครกับเราอะได้เยอะเข้าใจไหมคือแบบ คนที่เออบางครั้งอะแกด แกดไทยถึง แกดไทย แกดถึงแต่ว่าบางคนก็คือแบบแกดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแพทไม่ถึงแพทสองไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สมัครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางคนอะ แพทถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แกดไม่ถึงก็สมัครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันแบบ มันทำให้แบบว่าเออตัดตัดคู่แข่งได้เยอะแต่สำหรับปีน้องๆอ่ะคือ หลังจากปีพี่อ่ะก็คือเขาแบบเอาแค่เกรดไงรอบแรกรอบแรกนี่คือเอาแค่เกรดพอเอาแค่เกรดคือ มันก็ง่ายมันก็ง่ายต่อการสมัครใช่ไหมล่ะ สองจุดห้า ขึ้นไปทุกคนสมัครได้ก็คือแบบถ้าคุยให้เข้าใจง่ายๆอ่ะแบบที่พี่แบบบอกน้องแนะนำน้องอ่ะก็คือมันแบบ มันแบบสมัครง่ายมากแบบไม่ต้อง คือแบบอ่ะสมมติอย่างพี่พี่เป็นคนที่ ไม่ไม่เคยตัดโอกาสตัวเองเนาะสมมติว่าเกรดถึงพี่ก็สมัครไปเลยอะไรเงี้ย สองจุดห้า อย่างเงี้ยเออเป็นพี่พี่ก็สมัคร ทำไมเราจะไม่สมัครเออเราก็มีสิทธิ์ติดนะเว้ยก็คือแบบสมัครไปเลยแล้วแต่ว่าทีเนี้ยมันจะไปยากตรงแบบว่า เขาคัดเกรดไงเออคนที่เกรดเขาก็ไล่มาเลยตั้งแต่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ลงมาลงมาเรื่อยๆ แบบ สมมุติเขามันสมมุติว่ามันมีแบบว่าคนที่เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ร้อยคนอย่างเงี้ย คือเรา สามจุดห้า เราก็มีสิทธิ์น้อยลงเข้าใจปะเอออย่างเงี้ยแหละมันเขาจะดูอย่างนี้รอบแรกมันก็เลย ทำให้แบบว่า เกรดมัน เกรดมันก็เลยเป็นตัวตัดสินที่ชัดเจนบางโรงเรียนมันอาจจะแบบกดเกรดไงบางโรงเรียนไม่กดอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เข้าใจเพราะว่าโรงเรียนพี่สมัยก่อนมันก็เป็นแบบว่า <coughs> ไม่ได้ปล่อยเกรดเฟ้อขนาดนั้นแต่ว่าบางบางบางที่เขาปล่อยไงแต่มันก็มีเกณฑ์มาตรฐานของเขาอะนะคะแต่ว่าถ้าอย่างถ้าอย่างให้พี่แนะนำนะสำหรับการสมัครอะพี่ว่ารอบแรกอะเข้าง่ายมากๆแบบถ้าใครเกรดดี หรือแบบเกรดแบบสามจุดกว่าๆอะไรเงี้ยอยากให้สมัครทุกคนเพื่อแบบว่า ติดไม่ติดน่ะมันก็เป็นเรื่องของกรรมการไม่ได้เกี่ยวกับเราเราก็แค่แบบว่าเออรอดูว่ามันมีชื่อเราสัมภาษณ์ไหมถ้ามีชื่อเราประกาศสัมภาษณ์อะรอบแรกเขาจะสัมภาษณ์เกือบสี่ร้อยห้าร้อยคนเลยนะถ้าเกิดว่ามีชื่อเราอะเออเราก็มีสิทธิ์เออก็เตรียมพอร์ตเตรียมอะไรไปนำเสนอตัวเองเนาะส่วน ใครที่แบบว่าไม่ติดรอบแรกมันก็มีรอบสองรอบสามให้เข้าไปแก้ตัวนะคะซึ่งพี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเกินไปส่วนน้องที่ที่แบบเกรดไม่มากก็ไม่ต้องกังวลคนที่เขาเก่งๆเขาก็ไปเรียนที่อื่นก็เยอะนะแบบว่า เข้าใจไหมแบบว่าคนที่เขาเก่งๆเขาก็มันก็ไม่ได้มีแค่พยาบาลเนี่ยมันก็มีเภสัชหมอ ที่แบบ ที่เขาแล้วก็ทุกวันนี้เขาไปในสิ่งที่เขาชอบคนเก่งก็ไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยคือมันคือมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องไปกลัวเพราะฉะนั้นก็ อยากให้น้องๆที่แบบว่า ตอนตอนนี้ไม่ว่าจะอ่าอยู่มหกมห้าอะไรเงี้ยอยากเตรียมตัวก็เตรียมตัวทำเกรดให้สูงๆไว้เพราะว่าจะได้ติดตั้งแต่รอบแรกบางทีพอน้องอยู่มหกน้องอาจจะไม่ได้อยากมาเรียน แบบบรมแล้วก็ได้อะไรเงี้ยเอออยากไปเรียนที่อื่นแล้วอะไรเงี้ยเออพอเกรดดีแล้วไงเออแต่ว่ามันแบบ ก็ไม่เกี่ยวหรอกมันแล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้าเกิดว่าชอบก็มาเรียนนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาเด้อมันเหนื่อย <laughs> ชอบก็มานะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องฝืนใจนะคะทุกคนเพราะว่าแบบทุกอย่างอะถ้าเกิดมันไม่ชอบอะมันจะ อดทนได้ยากแล้วก็เหนื่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากไว้เท่านี้ค่ะบ๊ายบาย